กลับมาติดตามข่าวด่วนการเมืองครับ บุกจับศรีสุวรรณจรรยารีดเงินอธิบดีกรมการข้าว 3 ล้านบาทจ่อรวบผู้สมัครรวมไทยสร้างชาติด้วย เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 26 มกราคมพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.พร้อมด้วยพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผบก.ปปป.นำกำลังเจ้าหน้าที่บก.ปปป.สนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปท.และปปช.นำโดยพลตำรวจโทสิริพงษ์ตรีตุลาผอ.ปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ 2 นำหมายค้นเข้าตรวจสอบพื้นที่เป้าหมาย 3 จุดในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีเพื่อจับกุมตัวผู้ต้องหาขบวนการนักเคลื่อนไหวหรือนักร้องเรียนข่มขู่เรียกเงินเจ้าหน้าที่รัฐแลกกับการไม่ร้องเรียนหรือกลั่นแกล้งให้ถูกตรวจสอบสำหรับปฏิบัติการครั้งนี้สืบเนื่องจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวว่าได้ถูกนายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินหรือนักเคลื่อนไหวชื่อดังพร้อมด้วยนายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกประธานกลุ่มรวมใจรักชาติและเป็นหนึ่งในคณะทำงานเขตราชการที่ 11 ที่ได้รับการแต่งตั้งจากนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีพร้อมนางสาวพิมณัฐฐาจิระพุทธิภาคอดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติร่วมกันข่มขู่เรียกเงินจำนวน 3 ล้านบาทก่อนจะมีการเจรจาต่อรองเหลือเพียง 1.5 ล้านบาทเพื่อแลกกับการยุติเรื่องร้องเรียนโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการปลูกข้าวและโครงการปรับปรุงการผลิตสำหรับผู้ปลูกข้าวโดยอ้างว่าพบข้อพิรุธที่ส่อไปในทางทุจริตแต่ด้วยความที่นายณัฐกิจมั่นใจว่าที่ผ่านมาตนเองนั้นบริหารงานหรือปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตไม่ได้เป็นไปอย่างที่ถูกผู้ต้องหาทั้ง3รายกล่าวอ้างเพื่อข่มขู่จึงมองว่าการถูกกระทำเช่นนี้ไม่เป็นธรรมแก่ตนเองแต่ด้วยความที่เกรงว่าหากถูกร้องเรียนโจมตีบ่อยครั้งเข้าจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงจึงยอมจ่ายเงินให้ครั้งแรกก่อนเป็นจำนวน 1.4 แสนบาทก่อนแอบถ่ายคลิปวิดีโอตอนส่งมอบเงินเก็บไว้เป็นหลักฐานจากนั้นจึงนำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนบก.ปปป.ก่อนมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจนเชื่อว่าผู้ต้องหาทั้ง3รายมีพฤติกรรมดังกล่าวจริงจึงรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางออกหมายจับนายศรีสุวรรณและนางสาวพิมณัฐฐาในข้อความผิดฐานสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดพร้อมออกหมายจับนายยศวริศในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก่อนวางแผนให้ผู้เสียหายทำการนัดหมายส่งมอบเงินงวดต่อมาอีก 500,000 บาทไปส่งมอบให้จึงซ้อนแผนเข้าจับกุม โดยเป้าหมายสำคัญจุดแรกเป็นบ้านเลขที่ 51/110 119 ถึง 121 หมู่ 9 ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านพฤกษา 17 ตลาดลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นบ้านพักของนายศรีสุวรรณ หลังจากผู้เสียหายส่งคนนำเงิน 500,000 บาท ไปส่งมอบให้กับภรรยาของนายศรีสุวรรณ กระทั่งเมื่อเห็นว่ามีการหยิบซองเงินเข้าไปภายในบ้านจริง จึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นจับกุม ระหว่างนั้นนายศรีสุวรรณเกิดไหวตัวพยายามวิ่งนำซองเงินไปโยนทิ้งบริเวณข้างบ้าน เจ้าหน้าที่จึงวิ่งไล่ติดตามไปตรวจยึดกลับคืนมาได้ ก่อนแสดงหมายจับให้เจ้าตัวรับทราบ จากนั้นจึงทำการควบคุมตัวพร้อมพาตรวจค้นภายในบ้านพัก เพื่อค้นหาพยานหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมทางคดี นอกจากนี้ยังได้เตรียมเชิญตัวภรรยาของนายศรีสุวรรณไปทำการสอบปากคำเพื่อตรวจสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดด้วยหรือไม่ ภายหลังการจับกุมตัวนายศรีสุวรรณได้ไม่นานทางด้านนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีได้โทรศัพท์มายังพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผบชก.เพื่อประสานติดต่อจะพานายยศวริศหรือเจ๋งดอกจิกกับนางสาวพิมณัฐฐาจิรพุทธิภาคผู้ต้องหาอีก2รายเข้ามอบตัวซึ่งอยู่ระหว่างการเจรจานัดหมายสถานที่รับส่งมอบตัวเบื้องต้นคาดว่าทั้งสองจะเข้ามอบตัวที่สน.นางเลิ้งซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจะมีการแถลงข่าวชี้แจงรายละเอียดอย่างเป็นทางการอีกครั้งภายหลังภารกิจเสร็จสิ้นทั้งหมดคือความคืบหน้าข่าวการเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ matichon.co.th ครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ